ทำไมถึงบอกว่าถ้ามันรู้หนึ่งเดียวมันถึงรู้ทั้งหมด ข้างในธาตุบริสุทธิ์นั้นมันไม่เคยแบ่งแยกว่ามีหนึ่งมีสองมีสาม มันไม่มีหรอกรู้อย่างเดียวคืออะไร มันรู้แต่ว่า ความรู้นี้เมื่อเข้าใจแล้วมันจะเข้าใจทั้งหมดเลย ความรู้แบบไหนที่มันรู้แล้วมันรู้ทั้งหมด ความรู้แบบไหน ความรู้ว่าทุกสรรพสิ่งไม่ได้เป็นอะไรเลย นั่นแหละความรู้นี่แหละ ความรู้หยาบก็คือว่า เราบอกว่า จะเป็นชายเป็นหญิงมันก็คน ต้นไม้สูงต้นไม้ต่ำมันก็คือต้นไม้ จะสัตว์ป่าหรือสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ใต้ดินมันก็คือสัตว์นี่พวกเรารวมมันเป็นหนึ่งเดียว รู้อย่างเดียวอ๋อมันคือจะเป็นสัตว์แบบไหนมันก็คือสัตว์อ๋อเข้าใจแล้ว นี่คือความรู้ที่ยังหยาบมาก แล้วถ้าสัตว์กับคนต้นไม้กับคนมันเป็นอันเดียวกัน เข้าใจได้ไหม เริ่มเข้าใจไม่ได้แล้วเฮ้ยมันจะเป็นอันเดียวกันได้ไง นี่คือความรู้แบบหยาบๆเลย ถ้ายังเห็นว่ามันเป็นคนละอย่างอยู่ จิตไม่ต้องการ สิ่งใดก็ตามที่รู้ อย่างเดียวแล้วมันจะรู้ทั้งหมด ความรู้แบบนั้นแหละ เป็นความรู้ที่จิตต้องการ เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา จิตมันเป็นธาตุที่ไม่แบ่งแยก แต่มันแบ่งแยกเพราะพวกเรามาปรุงแต่งกันเอาเอง ทีนี้ จิตเรามันต้องการความเข้าใจที่เมื่อมันเข้าใจสิ่งนี้มันจะเข้าใจทุกสรรพสิ่งเลย แล้วมันจะไม่เกิดจิต จิตมันจะไม่เกิดก็ต่อเมื่อมันได้เข้าใจ เรื่องนี้เรื่องเดียว แล้วมันจะเข้าใจทั้งหมดแล้วมันจะไม่เกิดอีกแล้ว แต่ตราบใดก็ตามถ้ามันยังสงสัยยังไม่เข้าใจถึงที่สุดนี้ คือมันยังไม่เข้าใจสิ่งเดียว มันจะยังคงไปเกิดเพื่อหาความรู้สิ่งเดียวนี้อยู่ ความรู้เหล่าใดที่ยังแบ่งแยกนั่นจิตมันไม่ต้องการเลย เพราะจิตเป็นธาตุต้นกำเนิดมันต้องการความรู้เดียวมันไม่ได้ต้องการความรู้ที่มากกว่าหนึ่งเดียว เข้าใจไหม ทีนี้ถ้าไล่จากความรู้หยาบๆไล่ลงมาถึงความรู้ที่ละเอียดที่สุดคือ ต้นไม้ สัตว์ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์น้ำสัตว์บกสัตว์ปีกสัตว์ใต้ดิน ต้นไม้สรรพสัตว์และคนเป็นอันเดียวกัน อะไรเอ่ยที่ทำให้เห็นว่ามันเป็นอันเดียวกัน มันคือ สิ่งถูกรู้มันคือรูป เข้าใจแบบนี้ ได้เมื่อไหร่ มันเป็นเพียงสิ่งถูกรู้มันเป็นภาพภาพหนึ่งมันเป็น สิ่งที่ปรากฏให้จิตได้รู้ มันเป็นรูปรูปหนึ่งนั่นเองถ้าเข้าใจได้แบบนี้นั่นมัน นี่คือมัชฌิมาปฏิปทามันจะเกิดความรู้แจ้งว่าเอ้าทั้งหมดมันเสมอกันไปหมดเลยเป็นอันเดียวกัน ทีนี้มันไม่แบ่งแยกแล้ว ความรู้แบบนี้ถ้ามันเกิดแล้วมันจะเกิดตลอดมันไม่แบ่งแยก